สู้ๆนะคะ ไม่ต้องเครียดค่ะ ไม่มีอะไรที่เราทำได้ค่ะ
Sleep because the party don't stop.
ส่วนตัวเป็นคนที่ไม่ชอบสังคมเลยอาจจะแบบเพราะโรงเรียนหรือว่าอาจารย์ด้วยแต่ว่าพอมาเรียนที่นี่รู้สึกว่าอาจารย์มีทริคการสอนที่ดีและอาจารย์เล่าเรื่องสนุกมากเลยค่ะ
สนุกมากค่ะ อาจารย์เล่าเรื่องได้แบบทำให้เรียนไม่น่าเบื่อเลยค่ะ
We don't need no sleep.
ส่วนตัวแล้วหนูชอบไทยเรียนไทยกับสังคมอยู่แล้วค่ะ มันยิ่งทำให้หนูสนุกมากขึ้นตอนนี้แบบหนูรอเรียนประวัติศาสตร์เลยค่ะเพราะเขาบอกว่าแบบสนุกมาก
ใช่ค่ะส่วนตัวหนูชอบภาษาไทยเป็นหลักภาษาค่ะแต่ว่าไม่ชอบสังคมเลยแบบพวก demand supply คือเรียนที่โรงเรียนไม่เข้าใจเลยแต่ว่ามาเรียนที่นี่รู้สึกว่าอาจารย์แบบเขาแบบสอนดีเล่าเรื่องดีก็เลยทำให้เพลิดเพลินไปด้วยค่ะ
หนูเห็นรีวิวทั้งใน Twitter IG จากเพื่อนที่แบบเคยเรียนออนไลน์มา เขาบอกว่าแบบดีกันทุกคนเลยค่ะหนูก็เลยตัดสินใจลงเรียนค่ะ
ของหนูก็คือรีวิวเหมือนกันค่ะแล้วก็เห็นคลิปผ่านๆของอาจารย์แล้วก็รู้สึกว่าเคมีน่าจะตรงกันแล้วก็รุ่นพี่ที่โรงเรียนก็เรียนด้วยค่ะหนูก็รู้สึกว่าน่าจะมีความรู้สึกเดียวกันแบบว่าเครียดเหมือนกันแต่ว่าก็รู้สึกว่าเดี๋ยวมันก็จะผ่านไปนะคะทุกคนสู้ๆค่ะ